จะปิดท้ายด้วย King of Speech ของ Talk Show ครับ ดาราของนัก Talk Show ตัวจริงของเมืองไทย พบกับอาจารย์จตุพล ชมภูนิชครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนมัสการพระคุณเจ้านะครับ และสวัสดีพี่น้อง ที่มีน้ำใจทุกคน จริงๆคนไทยหัวใจสู้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เศรษฐกิจไทยอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับคือขาขึ้นไก่หน้าผากตอนนี้นะฮะ แต่เราก็เฉยๆเพราะเราผ่าน IMF มาแล้ว IMF ย่อมาจาก Is my father มันคือพ่อเราตอนนั้นก็มา วันนี้เศรษฐกิจเป็นยังไงคนไทยก็สู้เพราะจริงๆแล้วชีวิตเต็มไปด้วยปัญหา3อย่างยังไงต้องเจอครับปัญหาชีวิต ปัญหาเรื่องงานปัญหาเรื่องคน คนไม่มีทางหลีกพ้น อย่างเงินเนี่ยพอใช้ไหมครับ ใครทำงานกินเงินเดือนเคยได้ยินเพื่อนบ่นไหมอะไรวะเงินเดือนออกอีกแล้วเหรอ ของเก่ายังใช้ไม่หมดเลยเต็มกระเป๋าเคยได้ยินไหมฮะ ที่ใช้ไม่หมดไม่ใช่เงินนะหนี้เดิมกูยังใช้ไม่หมดเลยเนี่ยนะครับ วิธีการท่านก็ประหยัดเอาไว้ก็แล้วกันเดี๋ยวกลับบ้านแวะทานข้าวกับครอบครัวหรือทานข้าวกับเพื่อนสั่งมาเยอะกินไม่หมดผมแนะนำห่อกลับบ้านครับ จะมานั่งอายไม่เอาหรอกที่จะหาว่างกของเราทั้งนั้นสั่งเลยน้องห่อให้ด้วย ถ้าเขินก็บอกสนิทจะไปให้หมา ขอน้ำจิ้มด้วยนะ เอาไปฝากบ้านอิ่มรอบสอง วันไหนคนที่บ้านมากินกันครบบ่อยเดินมาเช็คบิลมันไม่ฝากหมาแล้วก็ไม่เป็นไรหมามาเองแล้วมาทั้งบ้านเลยสบายใจเนี่ย คือประหยัดไว้นั่นคือปัญหาชีวิตมักมีสองอย่างหนึ่งท่านอยากได้อะไรแล้วไม่ได้มักจะทุกข์ครับ สองที่ไม่อยากได้แล้วดันได้อันนี้ก็จะทุกข์ อยากเงินเดือนขึ้นไหมครับอยากเลื่อนตำแหน่งไหมอยากเปลี่ยนรถใหม่ไหมแล้วมันไม่ได้ก็จะทุกข์ สองไม่อยากได้แล้วดันได้ภาคใต้ไม่อยากถูกน้ำท่วมหรอกครับแต่มันมาเองครับ ยอดรักนี่ไม่ได้อยากเป็นมะเร็งนะครับ มีใครอยากเป็นไหมแหมอยากเป็นจังเลย มาเป็นปั๊บแหมนึกว่าจะไม่ได้เป็นซะละดีใจขนาดนั้นหรือมะเร็งอ่ะ สองอย่างมักทำให้เกิดทุกข์บางครั้ง 10% ของชีวิตเลือกไม่ได้ยังไงก็เกิดครับ ขับรถใครอยากชนครับทำงานใครอยากถูกไล่ออกแต่งงานใครอยากเลิกบ้าง มีไหมฮะเซ็นทะเบียนสมรสเสร็จเซ็นใบหย่ารอไปเลยไหนๆก็ต้องมาหย่าแล้วเซ็นไว้ก่อนดีกว่า ใจถึงขนาดนั้นเลยครับ แต่บางทีมันเกิดขึ้นเองขับรถใครอยากชนนะเราจอดติดไฟแดงมันชนท้ายอย่างเงี้ย ขับรถวิธีไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ3อย่างนะครับ1อย่าชนเขา2อย่าให้เขาชนเราและ3อย่าให้เขาชนกัน คืออย่าชนเขาคือเบรกให้อยู่อย่าให้เขาชนเราอย่าเบรกกระทันหันและอย่าให้เขาชนกันหมายความว่าไม่ใช่ลอดไปติ๊กลอดไปคันเดียวที่หลังปึ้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 งโอ้โหฝีมือฝีมือเนี่ยข้างหลังเละเลยเพราะฝีมือเราทั้งนั้นเนี่ยว่าไหมครับ ฉะนั้น3อย่างนี้ไม่มีทางอยากเกิดครับ ข้อสำคัญคือถ้าเกิดแล้วผมแนะนำว่าท่านคิดงี้ครับโชคดีไม่เจอหนักกว่านี้ครับแล้วชีวิตจะดีขึ้นตอนหนุ่มๆผมเอนทรานเข้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงได้ เขาเองด้วยไม่ได้มีใครฝาก ผมนี่ลูกศิษย์อาจารย์สุขุมเพื่อนถามให้จตุพลเรียนที่ไหนผมตอบชัดถ้อยชัดคำเรียนอยู่มหาวิทยาลัยรามคำแหงแต่อย่าถามว่าได้กี่หน่วยขอร้อง เพราะผมเรียนแบบละเอียด วิชาไหนไม่เข้าใจแล้วลงซ้ำไปเรื่อยๆเข้าใจ เพื่อนถามอยู่ปีอะไรแล้วปีสุดท้าย ปีอะไรวะสุดท้ายก็แล้วกันชอบมายุ่งกับชีวิตผม บางคนเข้ารามไม่กล้าบอกใครเพื่อนถามให้เรียนที่ไหนเรียนมหาลัยเรียนที่ไหนวะอยู่แถวหัวหมาก อยู่ตรงไหนวะข้างๆเอแบกวนข้างนอกตลอดจะไปจบได้ไงวะไม่ให้ ผมตกผมก็ลงใหม่ไม่ใช่ปัญหาชีวิตผมครับผมรู้ทำไมถึงตกวิชานี้ตัด60ผมทำได้59ผมก็ต้องไปลงทะเบียนใหม่ เป็นไปได้ไหมครับวิชานี้ตัด60ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะไม่ได้อ่านหนังสือมาหมดชั่วโมงส่งกระดาษเปล่าให้อาจารย์เขียนข้อความสั้นๆเมตตาธรรมค้ำจุนโลกไง ท่านว่าผ่านไหมอาจารย์เห็นปั๊บก็ส่งกระดาษเปล่ากลับมาเขียนข้อความสั้นๆสัตว์โลกยังเป็นไปตามกรรมส่งไปเลย ผมตกผมก็ลงใหม่บางคนตกแล้วตาย แค่ปัญหาชีวิตไม่ได้นักศึกษาผู้หญิงคนหนึ่งเรียนมหาวิทยาลัยหนึ่งเป็นมหาวิทยาลัยมีชื่อจริงๆมีชื่อทุกมหาลัย เธอเรียน3ปี A ทุกวิชาขึ้นปี4ติด B ตัวหนึ่งกระโดดตึกครับผมอ่านแล้วผมขำคิดได้ไงว่าได้ B ตัวหนึ่งโดดตึกได้ B เนี่ยผมต้องฉลองนะ ไอ้นี่ได้ B ตัวหนึ่งโดดตึกเนี่ยถ้าผมคิดอย่างเขาผมตายตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วไม่มีทางรอดว่าไหมฮะ อะไรชีวิตต้อง A หมดเหรอไปห้างก็ต้องไปบิ๊ก A เหรอบิ๊ก C ไปไม่ได้เหรอใช่ไหม ไม่สมศักดิ์ศรีเหรอ ผมคิดงี้วิชาไหนได้ A อ๋อ A มาจาก average เฉลี่ยอาจารย์เฉลี่ยให้ครับไม่ได้ไปทุกคน วิชาไหนได้ B the best เยี่ยมมาก วิชาไหนผมได้ C อ๋อ complete สมบูรณ์แบบ วิชาไหนได้ D diligent ขยันขันแข็ง วิชาไหนได้ E excellent สุดยอด วิชาไหนติด F full เต็มไปเลยครับสบายใจเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาไม่ได้มีไว้ให้แบกมีไว้ให้แก้ปัญหาหนักเท่าไหร่แต่คนหนักแน่นจะอยู่ได้นานกว่าครับงั้นเวลาท่านเจอปัญหาชีวิตโชคดีไม่เจอหนักกว่านี้ รถชนรถพังตัวยังอยู่โอเคไม่เป็นปัญหาครับไปซ่อมมาไม่ได้โอ้เสียเวลาไม่น่าชนเขาไม่งัดออกมาก็บุญขนาดไหนแล้ว ระหว่างเครื่องบินขึ้นไม่ได้ก็ลงไม่ได้ชอบแบบไหนครับ เอาขึ้นไม่ได้ไหม เคยนั่งลำที่ลงไม่ได้ไหมครับ บินวนสองรอบกลับตามประกาศที่บริษัทครับผมกัปตันขนาดนี้เราลงไม่ได้ครับ และคาดว่าไม่น่าจะลงได้ต่อไปแล้วแล้วมันขึ้นมาทำไมว่าลงไม่ได้ว่าไหมฮะมันหัวปักหัวปั๊มเลย ชีวิตมีปัญหาใช้ปัญญาแก้ครับสองงานธุรกิจเรียนหนังสือมีปัญหา ไม่มีปัญหาไม่ก้าวหน้าครับเมื่อก่อนโทรศัพท์เป็นถังจำได้ไหมฮะมีหูหิ้วเสายาวๆ150,000คนถือนี่เท่มากครับนานๆเห็นคนยิ่งคนมองต้องยิ่งโชว์นี่โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์ อยู่ที่ทำงานเล่นกล้ามโดยได้ประโยชน์หลายอย่างมาก เดี๋ยวนี้ท่านยังถือไหมล่ะถ้าเห็นใครหิ้วอย่างเงี้ยโทรศัพท์เหมือนไปรบลิเบียอะไรสักอย่างน่ากลัวมากโทรศัพท์ปัจจุบันเหลือเครื่องเท่านี้ครับปัญหาความใหญ่ถูกแก้เรียบร้อยเพราะมันมีปัญหาแก้แล้วมันเลยก้าวหน้าแล้วนี่ก็ไม่เล็กที่สุด ต่อไปผมเชื่อว่าเขาจะทำให้เล็กลงเล็กๆนี่นะเป็นไฟติดปากก็สามารถพูดอย่างไม่น่าเชื่อ ผมเห็นมาบนคลองสูงเท่านี้เองครับบางอย่างกับบัตรเครดิตมันเล็กไปหรือเปล่าปากกับหูเราเท่าเดิมครับโทรศัพท์สั้นลงสั้นลงสั้นลงบางคนแนบได้แค่ครึ่งแก้มบางคนกรามใหญ่ๆนี่โทรไม่ได้เลยนะผมจะบอกให้นะ เวลาโทรต้องเลื่อนฮัลโหล อะไรนะกูไม่ได้เย็นกรามยาวก็ไปเปลี่ยนรุ่นด่วนแล้วว่าไหมฮะ ไม่มีปัญหาก้าวหน้าได้ไงครับเอาใครเคยท้องยกมือครับ ผมให้โอกาสอีกครั้ง ลองนึกซิเราเคยท้องไหม เรื่องแบบนี้ไม่น่าลืมกันได้นะ บางคนนี่รุ่นยายแล้วนะฮะไม่ใช่รุ่นแม่นะครับยังนั่งแบบไม่รู้ไม่ชี้ แล้วลูกมันจะเกิดมาได้ไงว่าเราไม่เคยท้องอ่ะ ใครเคยท้องยกมือครับ ยังน้อยอยู่เป็นหมันกันเยอะมากนะห้องเราเนี่ยว่าไหมครับ สังเกตง่ายผู้หญิงคนไหนสมรสแล้วมีบุตรแล้วสังเกตง่ายมากครับส่วนใหญ่เวลานั่งเนี่ยจะนั่งไขว่ห้าง บางคนกระชากสุดชีวิตเลยคิดดูก็แล้วกันนะค่อยๆแง้มก็ได้ไม่มีใครสังเกตเลยขนาดนั้นนะ ตั้งครรภ์อยู่ไปดูลูกในท้องเขาเรียกไปทำอะไรครับ เขาเรียกอัลตราซาวด์ถ้าท่านเรียกอุลตราซาวด์อันนั้นจะพวกเดียวกับอุลตร้าแมนนึกออกไหม อันนั้นไว้ลูกเล่นคนละแบบตั้งก่อนขาวดำเดี๋ยวนี้เป็นสี เพราะฉะนั้นทุกอย่างแก้ไขด้วยปัญญาท่านทำงานมีปัญหาดีครับมันจะได้ก้าวหน้า3คนมีปัญหาประเทศไทยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องคนหรอกครับยกเว้นช่วงเล่นกีฬาสี วันนี้ก็เสื้อสบายๆนะฮะเวลาท่านใส่เสื้อก็ต้องดูที่ไปด้วยอาจจะไม่ได้กลับ เมื่อก่อนเหลืองไม่ได้หลังๆแดงไม่ได้หลังๆสีลมก็ไปไม่ได้ครับอาจจะตายคาสิงลม บางคนพยายามแต่งตัวประนีประนอมทั้งสองสีครับใส่กางเกงในแดงเป้าเหลืองตลอดเวลาเลยหมดเรื่องหมดราวเนี่ยแหละพ่อนะ บางคนก็ไม่ยอมฝักใฝ่สีใดไม่ต้องใส่เสื้อว่าโน่นครับไปสงกรานต์สีลมยืนต้องใส่เสื้อเลย แล้วก็ถอดเอ้าถอดเดี๋ยวถอดแล้วถอดแล้วนั่นก็คือบรรยากาศจริงๆประเทศไทยเราน่าอยู่ที่สุดนะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับเรามี 5S ฝรั่งชมมาก1 sand หาดทรายสวย2 sea ทะเลงดงามคลื่นลูกเล็กๆนั้นจะมีใหญ่กว่าในวันนั้นวันที่เหลือไม่ใหญ่มาก3 sun พระอาทิตย์ร้อนแรงจนฝรั่งต้องบินข้ามน้ำข้ามทะเลมานอนอาบแดดพอตัวดำแล้วก็บินกลับ จริงเขาเคยนอนบ้านเขาแล้วครับปรากฏไม่ดำครับแค่แดงๆมาบ้านเรา3วันกลับไปดำมืด เพราะเรามีแค่3ฤดูฤดูร้อนร้อนมาก แล้วก็ร้อนชิบหายมีแค่3ฤดูนั่นเองเนี่ย ฝรั่งชอบมาก S ตัวที่4 smile ครับ ฝรั่งฝากชมคนไทยยิ้มเก่งครับมีปัญหาอะไรยิ้มหมดทำไมเราชอบยิ้มกับฝรั่งครับ เราฟังไม่รู้เรื่องครับ เราจะยิ้มจนมันหายกันไปข้างนี่คือความน่ารักของคนไทย จริงๆเห็นด้วยกับอาจารย์เสน่ห์นะภาษาอังกฤษง่ายกว่าภาษาไทยครับภาษาอังกฤษตัวสอน44ภาษาอังกฤษ22ภาษาอังกฤษมีสระแค่5ตัวครับ A E I O U ภาษาไทย ไปนับเอาเอง เยอะมาก ภาษาไทยมี5เสียงสามัญเอกโทตรีจัตวาเสีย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  จำได้ไหมฮะภาษาอังกฤษกี่เสียงรู้ไหมฮะ speak ครับไม่ speak ก็ spoke ไม่ spoke ก็ spoken ครับ หรือท่านเคยเรียน speak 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 ไม่เคยมีโรงเรียนไหนสอนมาครับ ว่าไหมฮะ คือง่ายมากแล้วภาษาอังกฤษเนี่ย speak spoke spoken แปลว่าพูดภาษาไทยนี่เสื้อออกเสียงว่าเสือเอาไว้นั่งออกเสียงว่าเสือเป็นสัตว์ออกเสียงว่าเสือเป็นภาษาท้องถิ่นแล้วเสือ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 เนี่ยทำยากถ้าฝรั่งเดินมาถามผมอยากได้เสื้อตัวครับ เราจะงงๆเสื้อเหรอคะไม่ใช่ครับเสื้อครับ เอาเสือไหมไม่ใช่ครับเสื้อครับ เอาเสือเลยเหรอไม่ใช่ครับเสื้อครับมึงอะไรวะอยู่กับที่ตลอดเลยว่าไหมฮะ ภาษาอังกฤษมีเปลี่ยนเสียงได้อันนี้แปลก ฝรั่งเจอร้อยใกล้ทักฮัลโหลขยับไปหน่อยฮัลโหลไกลมากฮัลโหล ฮัลโหล สามชั้น เสียงนี้ไม่มีในภาษาไทยครับสวัสดี อันนี้ไม่เคยได้ยินครับ แปลว่าอะไรวะฮีฮีฮี ถามทำไมเราฟังฝรั่งไม่รู้เรื่องครับเรียนแบบไทยหรือเปล่า A B C พอฝรั่งมาถึง A B C พอเรา A ฝรั่ง A พอเรา A มัน A เราจำได้ A มันเพื่อนเรานี่มัน A ชัดๆนี่หว่า นี่ขนาดคำเดียวยังเหมือนมันมายาวๆเราก็แย่ใช่ครับฝรั่งขับโตโยต้า I drive Toyota อะไรนะ Toyota ขับ Volvo I drive Volvo อะไรนะ Volvo เราก็งงรถ Volvo มีไม่เคยได้ยินเลย อะไร Volvo Volvo นั่นบางคนไปเมืองนอกที่หนึ่งกินอะไรไม่รู้เรื่องเลยครับฝรั่งไม่คุ้นสำเนียงเรานั่งสั่งอาหารฝรั่งถามกินอะไรเราก็แฮมเบอร์เกอร์ เขาไม่เข้าใจเขาถาม excuse me ขอโทษครับคุณพูดอะไรแล้วก็ตกใจอ้าวทำไมไม่เข้าใจแฮมเบอร์เกอร์ เปลี่ยนโทนให้มันหน่อยมันก็ยัง what แฮมเบอร์เกอร์ ให้ไปเลย3เสียงมึงไปเลือกเองก็แล้วกันเสียงไหนก็ได้เลยนะครับ ถ้าเขาเข้าใจก็คงยกแฮมเบอร์เกอร์มาเขาไม่เข้าใจก็ถามต่อ what do you say แล้วก็ตกใจโอเคฮอทดอก สบายใจกว่าเพื่อนครับกินฮอทดอกสบายใจกว่าครับใช่ไหมถ้าฝรั่ง what hot dog what hot dog hot dog มีแนวโน้มจะไม่ได้กินฮอทดอกเลยแล้ว แล้วบางคนไม่สำเนียงไทยผมไปภูเก็ตเจอสองแถวคุยกับฝรั่งออกสำเนียงใต้ครับ Good morning how are you Fine thank you how are you yes ตำเพลอฝรั่งงง ตายถ้ามาจากจันยุ่งเลยนะครับ Good morning ฮิฝรั่งกลับประเทศไปเลยว่าไหมครับ อะไรก็มีปัญหาดังนั้นท่านจะอยู่เป็นโสดจะแต่งงานก็เต็มไปด้วยปัญหาใครยังโสดยกมือฮะ โอ้โหดูบางคนไม่น่าเหลือแล้วนะผมดูแล้วเนี่ย ดูเด็กๆก็น่าจะโสดหรอกไปแต่งซะนะครับอยู่ไปไม่มีประโยชน์หรอก ไม่เหงาแล้ววาเลนไทน์ที่ผ่านมาเขาแต่งกันทั้งประเทศเขตยอดนิยมจดทะเบียนเขตอะไรครับ บางรักใครจะสู้ครับแต่ท่านต้องรอทั้งวันครับถ้าไม่อยากรอนานผมแนะนำจดทะเบียนในคู่อยู่กับเราแบบไม่นอกใจ จดเขตบางซื่อครับ ชื่อดีมากถ้าอยากจดทะเบียนในคู่งงงงงคิดอะไรไม่ออกแนะนำจดเขตบางกระบือครับนี่ไหม อันนี้จะโง่เป็นพิเศษ ถ้าไม่อยากเข้ากรุงเทพต่างจังหวัดหลายเขตชื่อดีมากนะครับ ที่จันทบุรีมีอำเภอหนึ่งน่าจดทะเบียนชื่อดีครับอำเภอท่าใหม่อันนี้น่าจะอยู่กันนาน เชียงใหม่มีอมก๋อยอันนี้ก็ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับ ที่พิจิตรมี2อำเภอ1ตำบลน่าจดทะเบียนสมรสครับมีสากเหล็ก สามงาม และท่าล่ออันนี้เป็นจังหวัดที่สมบูรณ์แบบมากนะครับ เมื่ออยู่กันแล้วใจต้องสู้อย่าให้มันมีปัญหากันผมแนะนำง่ายๆครับอยากอยู่กับคู่แบบไม่มีปัญหา ใช้พิษก่อนแต่งกับหลังแต่งไม่เปลี่ยนมากไม่เลิกกันหรอกครับหลังแต่งผู้หญิงผู้ชายใครเปลี่ยนมากกว่ากันครับ ผู้ชายเหรอฮะ ผู้ชายเหรอผู้หญิงเปลี่ยนไหมครับไม่เปลี่ยนเลยเหรอ อมตะมาก ผมถามมาอยู่ทุกคนที่สมรสแล้วในงานนี้จำวันแรกที่ทานข้าวกับแฟนได้ไหมครับ ไม่ได้เหรอแฟนปัจจุบันคนล่าสุดที่อยู่กับเราเนี่ย นั่งตรงข้ามกันเขินไหมครับแฟนถามกินอะไรดีครับกินอะไรก็ได้ค่ะ ทานปลาไหมครับปลาก็ทานได้ค่ะกินแวะดูสุนัขชอบสุนัขเหรอครับสุนัขก็ทานประจำเลยค่ะนะครับ วันนั้นเครียดมากเลยจำได้ไหมพอจีบกันไปเริ่มดึกชักง่วงวันนั้นหาวไงครับแฟนอยู่ตรงหน้า จำได้ไหมฮะ หลังแต่ง ผ่านไป20 ปียังเหมือนเดิมไหมครับ มันจะอร่อยเลยขนาดนั้นว่าไม่น่าเชื่อเนี่ย ตอนไปสาวๆเวลาจามอย่างกับแมว แต่ง20 ปี ตกใจกันทั้งบ้านเลยไม่น่าเชื่อเนี่ยผู้หญิงไม่เปลี่ยนเลยเหรอครับ ผู้ชายเปลี่ยนไหม เปลี่ยนคิดถึง ผู้ชายจะใช้คำนี้เป็นอาวุธครับ จะมีชุดกลางชุดใหญ่ชุดเล็กผมรับประกันผู้หญิงทุกคนที่ โดนผู้ชายจีบจะได้ยินคำนี้จากผู้ชายครับเอาใครเกิดมาไม่เคยได้ยินคำคิดถึงจากผู้ชายมีไหม ชีวิตจะอาภัพอับโชคอะไรขนาดนั้นเลย มันต้องมีเมาอะไรหลงกันมามั่งหรอกผู้หญิงบางคนน่าสงสารนะเวลาเรียนก็เรียนจังไม่ได้สนใจใครพอจะทำงานแล้วก็หาไม่เจอช่วงแบบ low season ขาดสต็อกมันไม่มาเลยนะผมจะบอกให้ บางทีอ่านหนังสือพิมพ์เห็นป้ายรถเมล์ไหนข่มขืนประจำพยายามไปยืนทุกวันนะครับทำไม ไม่กูปลอดภัยอยู่คนเดียวว่าไม่น่าเชื่อเนี่ยนะฮะ คือไปหาว่าผู้หญิงไม่ต้องสวยไม่ต้องสวย ผมแนะนำไม่ต้องสวย คือเอาขอโทษใครมีภรรยาสวยก็ยินดีด้วยนะฮะแต่ข้อเสียเยอะนับวันเธอจะสวยน้อยลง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 แต่การมีเมียไม่สวยมีแต่ข้อดีครับดูกี่ปีกี่ปีก็ไม่สวยเลยครับสบายใจนะ สวยมันมาดูไปแบบนะคือผู้หญิงเนี่ยเสน่ห์อยู่ตรงไหนไหมยิ้มหัวเราะเนี่ยอย่างคนในงานเนี่ยหัวเราะกันไม่รู้กี่เป็นร้อยครั้งแล้วอะเห็นไหมอายุยืนปีง สองแล้วผมจะบอกให้ แต่ถ้านั่ง อยู่คนเดียวเนี่ย น่าจะมีปัญหาสุขภาพจิตอะไรสักอย่างว่าไหมฮะนะ คือมันต้องเช็คว่าเราอยู่กับปัญหาได้ไหมใจสู้ป่ะเคยเดินตกท่อแล้วขำตัวเองไหมฮะ เคยไหม เดินไปกับเพื่อนกินข้าวเสียงดังพรึบเพื่อนลงเราขำ ขำเพราะอะไรมันไม่ใช่เราไง ลงไป ขึ้นมา มันทุกคนแหละแต่ต้องเช็คตัวเองลงอะขำเป็นไหมลงพรึบหูรูเบลเลอร์ <laughs> อย่างเงี้ยมันถึงจะมัน เคยเดินชนกระจกไหมครับ แล้วขำไหม ถ้าขำอยู่ได้ครับชนแป้งใสจังแล้วไปหาทางเข้าเอาเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยสุดยอด เสน่ห์อยู่ที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกให้ผู้หญิงเนี่ยเวลาถูกจีบจะมีชุดกลางชุดใหญ่ชุดเล็กถามผู้หญิงทุกคนที่สมรสแล้วในงานนี้สามีพูดคำว่าคิดถึงครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ ปลายๆรัชกาลที่5อะไรประมาณนี้นะ หลังๆมันเงียบมากเลยไม่พูดอะไรสักคำแนะนำเคล็ดลับใครแต่งงานนานๆผู้ชายนะพูดคำนี้บ่อยๆแล้วผู้หญิงจะรักทั้งชีวิตครับ แนะนำพี่ๆคนไหนแต่งงานนานๆนะพรุ่งนี้วันจันทร์รบกวนหน่อยได้ไหมบ่าย 2อยู่ที่ทำงานโทรเซอร์ไพรส์ภรรยาผมหน่อยครับอย่าให้เธอรู้ตัว ยกหูเลยฮัลโหลแม่เหรอ พ่อคิดถึงนะ10 กว่าปีแล้วครับเขาไม่เคยได้ยินคำนี้จากเราเลยพอเขาได้ยินปั๊บจะตอบกลับมาว่า ใครอ่ะ พ่อเองคิดถึงแม่พ่อใครอ่ะเอา ก็พ่อนี่แหละคิดถึงแม่แม่ใครอ่ะ ก็มึงนั่นแหละวางไปก่อนนะครับ อย่าให้เขารู้ตัวครับ อย่าเปลี่ยนเยอะแล้วจะอยู่ได้นานขับรถจับมือแฟนใครๆตามครับผู้ชายเนี่ยชอบจับมือผู้หญิงมากช่วงเป็นแฟนกันไม่เห็นเลยฮะในห้างเดินจูงกันเป็นคู่ใช่ผู้หญิงก็ชอบไม่ใช่เหรอครับช่วงนั้นให้เขาจูงไปไปไหนไปกันทำไมต้องจูงมือตอนเป็นแฟนครับความรักทำให้คนตาบอดครับช่วงนั้นมองอะไรไม่ก็เห็นครับ โลกมันมืดต้องมีคนพาไป พอแต่งปั๊บตาดีขึ้นครับเดินเองได้ จอดรถห้างเดิมเดี๋ยวเจอที่รถเฮ้ยเดินเองไว้หลังๆสบายใจ บางคนขับมือขวาจับมือซ้ายขยำขยำผู้ชายนะฮะช่วงเป็นแฟนนะเพราะช่วงนั้นไม่ค่อยได้จับอะไรอะไรจับได้ก็จับไว้ก่อนแล้วว่าขยำแต่งงานแล้วใครยังขับรถจับมือภรรยาครับ หายาก ผู้ชายเนี่ยแต่งนานๆแล้วเครียดขับสองมือครับ แล้วบางคนเมียถูกตัวไม่ได้เลยเนี่ยเมียเอื้อมเหยียบเหรียญพอโดนตัวโอ้โห เดี๋ยวก็ตายทั้งคันละบอกอย่าโดนอย่าโดน โอ้โหหลังๆโดนสะดุ้งโดนสะดุ้งเนี่ยอย่าเปลี่ยนเยอะครับ นั่นคือชีวิตคู่ท่านก็ต้องสู้อ่ะเจอปัญหาอะไรอยู่ได้ไหม คนไทยมีน้ำใจไหมเวลาคนมีปัญหาที่สยามมีผู้ชายขาขาดอยู่คนนะครับ มีแต่แขนห้อยลอตเตอรี่เวลาไปไหนใช้ล้อมีกระดานและล้อเข็น ตอนค่ำกลับบ้านขึ้นรถเมล์ท่านคิดดูขาสองข้างไม่มีเลยด้วนเลยด้วนด้วนทั้งสองข้างเลยขึ้นไปข้างบนเสร็จปั๊บ โหนก็ไม่ได้เพราะอะไรขาตัวเองไม่มีรถก็ไม่มีที่นั่งรถก็เต็มหมดแต่ก็ขยับขยับไปถึงกลางรถปรากฏว่าเด้งหน้าเด้งหลังเวลารถเบรก วันนั้นยังดีมีผู้ชายคนครับเห็นผู้ชายคนนี้ขึ้นมาตั้งแต่ สยามแล้วไม่มีใครช่วยเลยครับลำบากลำบนขนาดแสดงน้ำใจช่วยเหลือคนมีปัญหาลุกจากที่นั่งตัวเองแล้วไปช่วยผู้ชายคนนี้ด้วยการจับที่จักแร้สองข้างแล้วช่วยด้วยการอุ้ม ยกขึ้นไปให้แกโหน คนเรามันต้องมีน้ำใจกันบ้าง พอจับเราได้ก็แกว่งไปตลอดทางกูจะลงไงวะเนี่ยไม่น่าเชื่อเนี่ยนะครับเลย น้ำใจเป็นสิ่งที่เราต้องทำครับ วันนี้ขอบคุณนะฮะทุกท่านที่มาวันนี้นะครับท่านคือผู้ใจบุญชีวิตคนเป็นตะเกียงครับติดไฟแปลว่ามีชีวิตดับเมื่อไหร่ก็คือตาย ตะเกียงประกอบด้วยไส้กับน้ำมันครับไส้คืออายุไขน้ำมันคือบุญนับวันไส้ต้องสั้นนับวันน้ำมันต้องลดแต่ไส้หมดต่อไม่ได้ครับแต่น้ำมันบุญเนี่ยเติมได้ตลอด ถ้าท่านหมั่นเติมน้ำมันบุญเมื่อน้ำตะเกียงชีวิตของทุกท่านจะลุกโชติช่วงสว่างไสวขอพลังแห่งบุญในวันนี้ที่ท่านทำนะครับทำให้ตะเกียงชีวิตของทุกท่านลุกโชติช่วงสว่างไสวขับไล่ความมืดอันเป็นปัญหาอุปสรรคและพยันตรายและสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวงให้ห่างหายออกไปจากชีวิตตะเกียงของทุกท่านนับนานแสนนานขอมีความสุขในพลังแห่งบุญวันนี้ครับขอบคุณครับ